ไสยศาสตร์มีจริงต้องเอาช่วยแล้วตอนนี้ทำได้อันเดียวนะบอกก่อน หอมรอ สวัสดีวันพุธนะครับท่านผู้ชมเราทำการส่งสติกเกอร์สวัสดีวันพุธอย่างเป็นทางการนะวันนี้นะครับบอกได้เลย CIY จะมาทำเมนูที่ศิลปะมากนะมีความประดิษฐ์ประดอยกับเมนูที่ชื่อว่าคิมบับดอกไม้นั่นเองโอ้โหคิมบับนะจริงๆแล้วเชฟน่านเนี่ยเคยทำคิมบับมาแล้วนะครับเพื่อนๆเข้าไปติดตามคิมบับ original ได้ทางนี้ปรื๊ดไปเลยนะคิมบับนะครับเป็นภาษาเกาหลีเกิดจากคำว่าคิมแปลว่าสาหร่ายนะครับแล้วก็บับแปลว่าข้าวหุงสุกนั่นเองผสมกันกลายเป็นข้าวห่อสาหร่ายสไตล์เกาหลีนะครับคิมบับเนี่ยมีลักษณะอาหารที่ใกล้เคียงกับอาหารญี่ปุ่นที่ชื่อว่าฟุโตมากินะครับแต่เครื่องของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเป็นปลาดิบของดิบจะเป็นส่วนใหญ่เกาหลีคิมบับเนี่ยจะเป็นของสุกของปรุงสุกคิมบับวันนี้บอกได้เลยว่าเป็นคิมบับดอกไม้นะครับเครื่องเคล้าเยอะแยะมากมายเรามีของที่เตรียมสำเร็จก็คือไข่หั่นฝอยปูอัดนะครับเราฉีกเป็นเส้นเตรียมไว้เรียบร้อยนะส่วน อีกอันนึงนี่ก็คือหัวไชเท้าดองก็ดองง่ายๆถ้าเพื่อนๆจะทำเองนะหัวไชเท้านี่แหละเอามาดองกับพวกน้ำส้มน้ำตาลเกลือผสมกันแล้วก็ดองไว้สักวันหนึ่งก็ได้หัวไชเท้าดองละอร่อยเดี๋ยวเราจะต้องมาหั่นเครื่องเคล้าต่างๆให้เรียบร้อยนะฮะเริ่มจากแครอทใช้ประมาณครึ่งหัว หั่นแครอทให้เป็นเส้นไว้ ต่อไปนะครับเราจะใช้เห็ดหอมแห้งแบบนี้นะแช่น้ำให้นุ่มเลยแบบนี้นะครับแล้วเราก็บีบน้ำออกจะได้ตัวเห็ดหอมแห้งเอามาซอยเป็นเส้นนะครับเตรียมเอาไว้ ต่อไปนะครับผักปวยเล้งผัดน้ำมันงาเราก็จะหั่นปวยเล้งให้มันเป็น ท่อนยาวๆ สุดท้ายนะครับก็คือหมูสันในนั่นเองนะเราจะใช้ประมาณนี้หั่นหมูสันในให้เป็นเส้นนะ เพื่อนๆก็ ดูสบายๆนะครับใครสนใจอยากทำเนี่ยไปดูสูตรละเอียดเลยได้ที่ krua.co เว็บไซต์นะครับตามนี้เลยนะฮะกดลิงก์ไปได้เลยง่ายนิดเดียว ขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาผัดเครื่องการปรุงรสนะครับมันจะเด่นด้วยน้ำมันงาทุกตัวเลยเนาะเราก็จะไล่ผัดไปจากเครื่องที่ง่ายที่สุดแครอทไล่ไปผักเห็ดแล้วก็จบด้วยหมูอันสุดท้ายนะครับใส่น้ำมันลงไป รอให้ร้อนแป๊บหนึ่งดึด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 เราก็จะใส่แครอทลงไป อาหารเกาหลีนะครับมีความแบบเครื่องเคราเยอะก็จะมีแบบเนี้ยหลายสีเป็นผักหลายสีเป็นเนื้อสัตว์เป็นอะไรเงี้ยเราจะเห็นทั้งคิมบับทั้งบิมบิมบับจานอาหารอื่นๆเช่นจับแชร์ก็มีนะครับที่ใช้พวกหั่นฝอยมาผัดเนี่ยถ้าเราเตรียมเมนูนี้เนี่ยเราก็สามารถเอาไปดัดแปลงทำเมนูอื่นได้ด้วยนะอ่ะตอนนี้เราจะปรุงรสคร่าวๆด้วยเกลือ พริกไทย จบสวยๆด้วยน้ำมันงา อย่างแรกเสร็จไปแล้วอาหารเกาหลีเนี่ย เด่นมากๆที่น้ำมันงาเนาะ สีส้มมาแล้วสีถัดไปนะ เราจะเอาปวยเล้งผัดปวยเล้งนะครับเริ่มต้นเหมือนเดิมด้วยน้ำมัน แต่ปวยเล้งพิเศษกว่าเพื่อนหน่อยว่ามันจะมีกระเทียมผัดไปด้วย สำหรับผักปวยเล้งนะครับเดี๋ยวต้องให้น้ำเขานิดนึงให้เขานุ่ม ใส่ไปนิดหน่อย ผัด โอ้ชูชีชาเห็นปะเมื่อกี้ฟูๆเนี่ยตอนนี้หดลงเหลือนิดเดียวปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยนะครับ ปิดไฟ น้ำมันงา อันนี้คือสูตรสำเร็จ กลีบถัดไปนะเดี๋ยวเราจะทำเห็ดหอมผัดนะครับจริงๆเหมือนเดิมแหละทำเหมือนเดิม สุดท้ายนะครับก็จะเหลือหมูสันในของเราใส่น้ำมันนิดนึง กระเทียมนะเราเอาลงไปผัดกับหมูนิดหน่อยนะครับหมูเนี่ยจะพิเศษกว่าคนอื่นเขาก็คือว่าเราจะปรุงรสด้วยซีอิ๊วนะครับแล้วก็เติมน้ำตาลลงไปหน่อยนะครับเพื่อให้เขาแบบมีรสชาติที่พิเศษกว่าเครื่องเคราอื่นๆเล็กน้อยสันในหมูลงไป ตอนนี้นะครับเครื่องเคราพร้อมแล้วนะฮะวิธีการทำน้ำปรุงง่ายๆมากๆส้มสายชู น้ำตาล ผมตัดด้วยเกลือหน่อย แต่วันนี้พิเศษเราอยากได้ข้าวที่ออกมาสีชมพูน่ารักน่ารักหน่อยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะใส่โคชูจังลงไปผสมในน้ำปรุงด้วยนะ เมื่อน้ำปรุงเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะผสมข้าวกันเลยข้าวร้อนเนี่ยเขาจะดูดซับน้ำปรุงได้ดีกว่าข้าวที่เย็นนะครับเวลาเราปรุงข้าวเนี่ยค่อยๆผสมนะฮะชิมรสไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้นะครับเครื่องของคิมบับของเราเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะก่อนอื่นเนี่ยต้องให้เพื่อนๆจินตนาการกันก่อนว่าจะประกอบหน้าตาเป็นยังไงนะดอกไม้ใช่ไหมฮะมันก็จะมีเกสรดอกไม้ตรงกลางเราจะใช้สาหร่ายห่อด้วยไข่หั่นฝอยที่เราทำแล้วหั่นตรงกลางหลังจากนั้นเนี่ยเราจะมีกลีบ6กลีบรอบๆตัวเกสรดอกไม้เรามาลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะรอดหรือไม่รอดนะฮะสาหร่ายที่ใช้ก็เป็นสาหร่ายแผ่นแบบนี้แหละ สาหร่ายอย่างนี้7แผ่นเพราะฉะนั้นเนี่ย1ชนิดเราจะใช้ครึ่งหนึ่งเดี๋ยวเราลอง แบ่งครึ่งก่อนไหม ดูดิ นี่นะฮะ ได้เป็นเกสรดอกไม้อันแรกนะครับ ต่อไปนะครับปูอัดนะครับ โอ้ my god กลีบดอกนะครับไม่แน่ใจเลยว่าทำไมมันใหญ่กว่าเกสรยังไงไม่รู้ สุดท้ายนะครับเราต้องใช้แผ่นนี้นะฮะมาห่อข้าวโดยการที่คล้ายๆกับสไตล์ข้าวซูชิแหละ ถึงขั้นตอนระทึกใจนะครับเราจะมาประกอบทุกอย่างเข้าด้วยกันแล้ว ไสยศาสตร์มีจริงต้องเอาช่วยแล้วตอนนี้เราก็ประกอบเป็นดอกไม้นั่นแหละ ลุ้นมากๆว่ามันจะปิดได้หรือเปล่า เอาให้แน่นๆอ่ะ รู้สึกจะได้แล้ว เย้ น้ำตาจะไหล ทำได้อันเดียวนะบอกก่อน โอ้ยสุดยอดคมเด็กคมเด็กขั้นตอนนี้นะครับ คิดว่าน่าจะพอถูพอไถแล้วก็สุดท้ายที่ต้องลุ้นกันท้ายที่สุดเลยก็คือหั่น เราจะหั่นดูว่าหน้าตัดของเราพอตัดออกมาแล้วเนี่ยมันเป็นดอกไม้อย่างที่คิดไว้หรือเปล่า เดี๋ยวมาลุ้นกันเลย คนทำอย่างเรานะครับก็ได้กินแค่ส่วนหัวที่มันไม่สวย ผมรอ นับเป็นการกินอาหารที่เคี้ยวนานที่สุด บอกเลยนะครับว่าเรื่องรสชาติคิมบับอันนี้รสชาติจัดจ้านครบรสมีสัมผัสของเครื่องต่างๆที่เราอุตส่าห์ใส่ไปนะเยอะมากๆเรียกว่าครบหมู่อ่ะแล้วก็รสชาติอร่อยเลยไม่จำเป็นต้องจิ้มน้ำจิ้มแล้วนะครับบอกเพื่อนๆนิดเดียวมันจะมีความเหนียวของสาหร่ายที่เราพันอยู่ข้างในหลายชั้นอ่ะเวลาเราโดนความมันโดนความชื้นมันก็จะเริ่มเหี่ยวแล้วก็เหนียวใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องใช้พลังในการเคี้ยวสักหน่อยนะใครอยากจะ challenge ตัวเองนะครับทำคิมบับดอกไม้แบบนี้บ้างนะเข้าไปดูสูตรได้เลยนะครับรับรองว่าถ้าเชฟน่านทำได้คุณก็ต้องทำได้เหมือนกัน Cook it yourself นะครับ